อยากซื้อแฟรนไชส์ลาวญวน ร้านอาหารไทยอีสานเวียดนาม ลาวญวน บาย ตำมั่ว หนึ่งในแบรนด์แฟรนไชส์ร้านอาหารในเครือ ZEN GROUP ภายใต้สโลแกน จัดจ้านครบเครื่องเรื่องลาวญวน เป็นร้านอาหารไทยอีสานและเวียดนาม ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า มีการขยายสาขาอย่างรวดเร็ว นอกจากจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความแซ่บครบเครื่องถึงใจได้สุขภาพ ยังเป็นการผสมผสานกันระหว่างร้านอาหารไทยอีสานกับอาหารเวียดนามต้นตำรับแท้ๆ อร่อยสะอาดปลอดภัยมั่นใจทุกเมนูโดยบริษัทมีเป้าหมายต้องการให้คนไทยหันมาใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีจำนวนสาขา ยี่สิบสี่ แห่งทั่วประเทศ สำหรับใครที่สนใจอยากลงทุนเปิดร้านแฟรนไชส์ลาวญวน บาย ตำมั่ว วันนี้ ThaiFranchiseCenter มีข้อมูลมานำเสนอให้ทราบค่ะ งบประมาณการลงทุนต่อสาขา ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ แปดแสน บาท ค่าประกันวัตถุดิบ แปดหมื่น บาท ค่าออกแบบพื้นที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตารางเมตร หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ตกแต่งภายในและภายนอก หนึ่งล้านแปดแสน บาท งานระบบร้านอาหาร หนึ่งล้านสองแสน บาท เครื่องครัว หกแสน บาท คอมพิวเตอร์ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สินค้า set up ร้านและวัตถุดิบแรกเข้า ห้าแสน บาท อื่นๆ สองแสน บาท รวม ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ